สวัสดีค่ะ เลือกทำธุรกิจที่บ้านเพื่อที่จะได้ดูแลลูกชายอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะว่าเชฟบุ๊คบุญสมิทธิ์พิธีกรรายการ Foodwork ค่ะ เชื่อว่าครอบครัวนั้นสำคัญที่สุดค่ะ นอกจากจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว คุณพ่อมือใหม่ยังต้องเปลี่ยนความคิดเพื่ออนาคตด้วย ไปติดตามในรายงานหลังม่านค่ะ
ใช้ได้ถึงเด็ก1 ขวบ แต่อันนี้5 เดือนเต็มอ่างแล้ว
เตรียมน้ำอุ่นให้อุณหภูมิกำลังพอเหมาะ วันนี้คุณพ่อบุญสมิทธิ์อาบน้ำให้ลูกชายด้วยตัวเอง แรกๆอาจยังไม่ถนัดนัก แต่คุณพ่อมือใหม่ทั้งปรับตัวและเรียนรู้จนคล่องแคล่ว ยิ่งได้ภรรยามาช่วยสองคนแข็งขัน ก็เป็นอีกกิจวัตรประจำวันที่มีความสุข เนี่ยแหละค่ะ พอมีสมาชิกใหม่แบบนี้นะคะ ก็ทำให้ครอบครัวยิ่งอบอุ่นแน่นแฟ้นค่ะ หลายคนก็มีกิจกรรมร่วมกันแบบนี้นะคะ ซึ่งความรู้ของคุณพ่อมือใหม่นะคะ แต่ว่าถือว่าเป็นเชฟมืออาชีพอย่างพี่บุ๊กเอง ก็ทำให้ตอนนี้นะคะ น้องพาสต้าอายุแค่ 5 เดือน แต่น้ำหนักนั้น 8 กิโลกรัมแล้ว เรียกได้ว่ากำลังหล่อตุ้ยนุ้ยน่ารักเลยค่ะ
โอเคคุณแม่อุ้มแล้วลูกไป เดี๋ยวพ่อติดให้ พาสต้าก็มาจากที่ผมจริงๆแล้วผมก็อยู่ในหมวดของอาหารมาตลอดหลักๆเราก็จะบำรุงที่คุณแม่มากกว่าเพื่อให้มีน้ำนม ใช่เราก็เอาความรู้ว่าทานอะไรแล้วทำให้คุณแม่มีน้ำนม
ธุรกิจร้านราดหน้าขั้นเทพที่คิดสูตรความอร่อยขึ้นมาเอง ไม่เพียงเป็นงานถนัดของเชฟบุ๊กแต่ยังเป็นแผนในอนาคตให้สามารถทำงานที่บ้าน พร้อมดูแลลูกได้อย่างใกล้ชิด ภาพความอบอุ่นแบบนี้ส่งต่อกันมา เพราะวันนี้คุณปู่สมศักดิ์วัย 70 ปี เป็นอีกแรงสำคัญดูแลหลานชาย แนะวิธีสอนของคนรุ่นเก่า ให้เด็กสู้ รู้และเติบโตด้วยตัวเอง กลับกันเด็กชายวัยซนยังเป็นยาชูกำลังชั้นดีที่เติมพลังให้คุณปู่อย่างมีแรง
งั้นก็เราก็เคลื่อนไหวไวเร็วขึ้นนะเพราะเราไม่ได้แต่นอนทั้งวันเนี่ยมันทำให้รู้สึกมีการออกกำลังเราต้องไปออกกำลังกายช่วยด้วย แล้วเราก็กระตือรือร้นเขาเนี่ยอุ้มหนักนะครับเนี่ย8 โล
เย็นๆจะมีกิจกรรมอะไรร่วมกันคะ
อ๋อผมเลี้ยงเขานี่ก็เดินพาเขาอย่างเงี้ยฮะ ถ้าเดินสักพักเดี๋ยวเขาง่วงเขาก็หลับ
คือผมจะเปลี่ยนในเรื่องของการใช้ชีวิตและการวางแผน คือเราจะมองจากแต่ก่อนสมมุติว่าเราหิวเราก็กินอยากซื้ออะไรเราก็จะซื้อแต่ทุกวันนี้เวลาเราจะซื้ออะไรบางทีจะคิดว่าเราซื้อแค่นี้พอเพื่อแบ่งเงินไว้ให้ลูกถ้าเกิดเขาได้รับการดูแลจากครอบครัวที่ดีอนาคตเนี่ยก็จะต่อยอดไปถึงเวลาที่เขามีครอบครัวมีลูกของเขาเองเนี่ยก็จะเป็นเขาก็จะดูแลลูกเขาให้ดีเหมือนที่พ่อแม่เขาเคยดูแลมาแล้วมันก็จะส่งผลดีโดยภาพรวมเลย ต้องบอกว่าอาจจะดูใหญ่ไปเนาะถึงระดับประเทศเลยเนาะใช่ถ้าทุกคนแบบว่าได้รับการดูแลอย่างดีๆใช่ไหมครับ
ยังให้ความสำคัญไม่ต่างจากหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวนะคะ ช่วงเวลาเดินเล่นยามเย็นของพาสต้ากมลสิทธิ์หนูน้อยวัยซนกับไข่ดาวสุนัขพันธุ์บีเกิลจึงน่าประทับใจ ช่วยปลูกฝังความเมตตาและรักสัตว์ไปในตัว พิธีกรคนเก่งที่ในวันนี้รับบทคุณพ่อมือใหม่ จึงเต็มไปด้วยเรื่องให้ต้องเรียนรู้ เป็นอีกหน้าที่สำคัญที่ต้องรับผิดชอบด้วยความรัก อภิยาฉายจันทิพย์ ThaiPBS รายงานค่ะ
เข้าไปเลยเข้าไปในช่องแล้วเอา อย่าดึงอย่าดึง